เขารู้สึกยังไงเนี่ยที่คุณเงียบไปจากเขานะจ๊ะอ่ะหรือไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปแม่นะคะ จะตรงแค่เท่าไหร่ 20% ยกเว้นว่ามีวันเกิดดังต่อไปนี้จะตรงไปเลย 80% เนาะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข1นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะจ๊ะ คนเกิดเมถุนนะคะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข5นะคะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข2นะคะ พฤษภกันมังกร หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะจ๊ะไหนดูซิ ว่าอะไรยังไงเกิดขึ้น ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M นะเธอ หรือว่าจะเข้าเลมอนก็ได้นะคะ แบบปกติรอ1วันแบบด่วนรอ1ชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะ เขารู้สึกยังไงเอ่ย Six of Mirror นะคะ ต่อมา Queen of Flood แล้วก็The Fan จ้ะ ต่อมานะคะ Ten of Rose นะจ๊ะ สุดท้ายได้ The Chariot นะจ๊ะ หรือว่า The Limousine นั่นเอง ถามว่าเขารู้สึกไงหรอ เขารู้สึกว่าเธอไปไหนไม่ไกลหรอก เธอคงจะอยู่แถวนั้นแหละ อาจจะไปพักผ่อนหัวใจอยู่กับเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าอยู่กับบรรดาแฟนคลับ เพราะว่าตัวเขาเห็นนะ ว่าตัวเธอนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างยังไงดี มีแฟนคลับค่อนข้างเยอะ มีคนโอ๋โอ มีคนเอาอกเอาใจ หมั่นไส้เหลือเกินจ้ะ เขาหมั่นไส้เธอจ้ะ เนาะ การเงียบหายไปของเธออะ มันทำให้เขารู้สึกโกรธ แล้วก็มีความรู้สึกหมั่นไส้ มีความรู้สึกแบบ เออ เนาะ หายไป หายเองกลับเองนะ เข้าใจไหม อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าช่วงเวลาที่หายไปเนี่ย คุณอาจจะไปให้คนอื่น คนนู้นคนนี้ มาโอ๋คุณก็ได้นะคะ ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าแบบ เออ ก็ใช่สิ เธอมีคนรอบๆตัวเธอค่อนข้างเยอะ เขามองว่าเธอเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีแฟนคลับเยอะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนงอแงงอแงเอาแต่ใจมากเกินไป แล้วเขาต้องการดัดนิสัยเธอจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าแล้วเขาจะมีการ take action อะไรยังไงไหมนะคะ อันนี้เป็นการส่องความรู้สึกเขาเนาะ ส่วนใครนะคะอยากจะเรียนอ่านไพ่กับแม่นะคะ ไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการเจาะความรู้สึกของคนคนนั้นนะคะ ที่มีต่อเธอนะจ๊ะ ไม่สามารถที่จะบอกความ ไทม์ไลน์ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะถ้าจะเรียนก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกเขารู้สึกยังไง คิดยังไง คิดถึงไหม หายไปเป็นยังไงบ้าง เขายังมีแบบใจให้เราหรือเปล่า อันนี้คือถามไพ่ได้นะ แบบปกตินะคะ แบบถ้าเกิดจะเรียนกับแม่นะคะ แบบสดนะ วิดีโอคอลโทรคุยกันนะคะ จะได้แบบ chit chat กันด้วยนะคะ 10 ครั้งนะจ๊ะ แถมไพ่ยิปซีไปนะคะ แถมการตลาดปั้นช่องไปด้วย ส่วนใครที่จะเรียนแบบแห้งเธอ ฉันบอกได้เลยว่าเรียนได้ทันทีไม่ได้เหมือนแบบสดที่ต้องรอแบบ 5 วัน 7 วันอะไรแบบนี้นะคะ นะ ก็อยู่ที่ 2 ใบเทาค่ะแบบแห้งนะจ๊ะ ส่วนใครที่แบบรอโปรดาวย้ายมีอยู่นะจ๊ะ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์หรือเป็นเลมอนก็ได้นะคะ ถ้าแบบโปรดาวย้ายอยู่ที่ 16 ใบแดงเธอ ค่อนข้างราคาปังอยู่ อ่ะ Six of Mirror นะคะ Four of Mirror จ้ะ Queen of Flood นะคะ The Fan จ้ะ แล้วก็ King of Mirror ถามว่าเขาจะทำอะไรต่อไปใช่ปะ มอง ส่อง ดูเฉยๆ ทำให้เธอมีความรู้สึกหมดความอดทน เขาจะนิ่งแบบนิ่งมากเลยนะ นิ่งแบบหายกริบเลยนะ เพราะตัวเขารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าสิ่งที่เธอหายไปเนี่ยมันเป็นการแสดง มันเป็นการเรียกร้องความสนใจ อันนี้คือ mindset ที่เขาคิดกับเธอนะ แล้วเขาก็คิดว่าแบบเธอคงไม่เหงานานหรอกเนาะ เธออาจจะมีคนรายล้อมมากมาย แต่เขาก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะ ว่าเขาคือคนที่เธอต้องเลือกอะยังไงเธอต้องกลับมาเองจ้ะ เพราะฉะนั้นน่ะใครงอนอยู่ฉันบอกได้เลยว่า การเงียบไปอ่ะมันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของเธอดีขึ้น หรือทำให้เขาวิ่งตามนะ คนคนนี้นะคะไม่ชอบเล่นเกมในความสัมพันธ์ แล้วถ้าคุณไปเล่นเกมกับเขา เขาจะเล่นกลับแบบหนักมาก เพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดทักไปหาเขานะจ๊ะรีบไปเนาะอ่ะใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิดวิด เขาจริงจังกับคุณประมาณไหนแล้วนะคะ ตอนนี้นะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาพบกับแม่วิดวิดนะจ๊ะไม่ต้องตกใจค่ะ นี่คือฉากใหม่ของดิฉันนะคะ จัดตอนกลางคืนนั่นเองนะ ดูขลังๆนะ ใครผ่านมาเจอคลิปแม่ตรงแค่ 20 นะคะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้เธอ จะตรง 80% ไปเลยนะจ๊ะ ต้องตรงทั้งอะไร ทั้งวันที่แล้วก็ราศีนะคะ นับตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คนเกิดอยู่ในพฤษภกับมังกรลงท้ายด้วยเลข 2 ค่ะ เมษสิงห์ธนูลงท้ายด้วยเลข 7 นะคะ มีนกรกฎพิจิกลงท้ายด้วยเลข 3 ค่ะ มิถุนตุลกุมลงท้ายด้วยเลข 5 และเลข 6 นะจ๊ะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวนะคะ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่ 2 ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M เธอ แบบปกติรอคิว 1 วันแบบด่วนรอ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะ ขอดูซิว่าคนคนนี้เขาจริงจังกับเธอเบอร์ไหนแล้ว จริงจังเบอร์ไหน โอ้ย Seven of Cups นะคะ ขึ้นมา Four of Cups ค่ะ Four of อุ๊ย Four of Pentacles นะคะ Five of Wands ค่ะ อันสุดท้ายได้ Ace of Wands นะจ๊ะ บอกไว้ก่อนนะ คนคนนี้เขามีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ แล้วเป็นคนที่ขี้เบื่อง่าย คนคนนี้เขาเป็นคนที่โสดมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจให้กับใคร เธอทำให้เขาว้าวุ่นหัวใจเข้าใจปะ เธอเป็นคนที่เขาแบบรู้สึกเหมือนหลุดมาจากความฝันนะเธอ ชอบเธอมากนะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนขี้เบื่อเขาก็กลัวเหมือนกันว่า เขาจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้บ้องอะเธอ เขาก็เลยอยากที่จะดูๆไปก่อนว่าเธอเป็นคนน่าเบื่อมากน้อยขนาดไหน ในใจอยากเริ่มต้นแล้วนะ ในใจอยากเริ่มต้นแล้วนะ แต่ว่าติดแค่ว่าอุ๊ยเป็นคนขี้เบื่อแล้วก็เป็นคนเฉยชาเธอ อาจจะเป็นคนที่แบบติดเตียงด้วยเธอ ไม่ค่อยมี activity อะไรเยอะแยะ ชีวิตเขาไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะ ไม่มี activity ชอบนอน ชอบกินนะจ๊ะ อาจจะแบบ ออกนอกบ้านน้อยมากเธอคนเนี้ย เป็นคนintrovert นะคะ โลกส่วนตัวสูงแบบสูงมากเวอร์ สูงจนเธอจะตกใจแน่ๆนะคะ ถ้าเธออยู่กับเขา เขาไม่ได้หายไปไหนค่ะ ส่วนใหญ่นอนนะจ๊ะ เขาก็เลยคิดว่า เฮ้ยเธอ ชีวิตเขาดูน่าเบื่อ เธอจะอยู่กับเขาหรอ หรือไง ยังไงดี อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเขามีความรู้สึกชอบเธอมากขนาดไหน เพราะว่าตอนเนี้ย ความจริงจังเขายังไม่ค่อยมียังไม่ค่อยมีให้เธอฉันต้องบอกจริงๆนะถึงแม้ว่าเขาจะชอบเธอก็ตาม แบบ energy เขาอะแบบน้อยมากเธอที่จะกระตือรือร้นน่ะ ขอดูหน่อยนะคะว่าเขารู้สึกไงกับเธอบ้างตอนนี้วินาทีนี้ใครอยากจะเรียนอ่านไพ่กับแม่สามารถที่จะเรียนได้นะจ๊ะมีแบบสดกับแบบแห้งเธอแบบสดนะคะก็จะแถมไพ่ยิปซีไป video call โทรคุยกัน10ครั้งนะคะแถมการตลาดปั้นช่องไปด้วยถ้าหนูจะเอานะคะส่วนถ้าใครไม่เอาก็จะแถมเป็นการสอนอ่านไพ่เพิ่มนะคะส่วนใครที่จะเรียนทันทีนะคะแนะนำเป็นแบบแห้งเธอเพราะราคาน่ารักกว่าอยู่ที่2ใบเทานะคะมีโปรดาวย้ายแบบแห้งด้วยนะ16ใบแดงค่ะกดที่หน้าแม่ลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M อ่ะ Ten of Swords นะคะ King of Cups นะคะ The Chariot Eight of Cups นะคะ The Devil เธอฉันว่านะเขาดูหลงไหลเธอมากเลยอะแต่อาจจะมีระยะทางหรือเปล่าคะที่ทำให้เราทั้งสองคนแบบไม่ค่อยได้เจอกันเธออาจจะเป็นคนที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าอยู่ไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันเขาชอบเธอนะแล้วเขาก็มีความคิดว่าเฮ้ยคนแบบเธอน่าจะมีคนมาจีบเยอะมีเจ้าของแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้น้อยใจนะคะตัวเขาได้แต่คิดอยู่เงียบๆในใจไม่กล้าแม้กระทั่งจะจีบอะเธอเพราะอะไรรู้ปะกลัว ว่า เธอจะแบบปฏิเสธเขาเพราะว่าชีวิตเขาอะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่จีบคนก็ไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะคะความชอบแม่ให้อยู่ที่ประมาณ 70% แต่ว่าจะไม่กระตือรือร้นหรือว่า มีการ take action ใดๆอะคนเนี้ยนะจ๊ะใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่า witchwish นะจ๊ะ